โจโอ้โหโอ้โหโอ้โหมันรีคุแล มันได้สโกเชีย มันไม่รีคุแลนะ ผมก็ถามเขานะเขาจะไปไหนนะ มันใจคุแล สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมรถ NOT นะวันนี้เนี่ยผมได้ตามเอกมานะเอกขึ้นมากับเอกนะทุกคนแต่เหมือนผมจะปวดท้องนะผมเลยไปเข้าห้องน้ำก็ให้เอกเดินขึ้นไปก่อนนะทุกคนพอเด็กเอกก็เดินขึ้นไปสักพักแล้วก็เอกเนี่ยจะพาผมไปแนะนำกับไอ้โจรนั่นนะทุกคน แต่ผม โจรโจรที่เขาว่ามันแปลที่เอกบอกว่ามันแปรพักนะทุกคนแต่ผมอะตั้งใจว่ามันยังไม่แปลมันอาจจะโดนมันเอกอาจจะโดนหลอกหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะทุกคน ผมก็เลยแบบ เอกจะพาผมไปแนะนำอะไรพวกนี้ผมก็เลยแบบเออตามขึ้นมาด้วยนะทุกคน โอเคแต่ตอนนี้ก็เราจะรีบตามเอกไปหน่อยนะทุกคนเพราะว่าเอกก็เดินไปได้สักพักนึงแล้วนะทุกคน เพราะว่าผมเข้าห้องน้ำมานะทุกคนเพราะท้องเสียด้วยนะ โอเคเราก็จะเริ่มไปตามเอกเลยนะขอชมคลิปนี้แล้วก็ฝากคนหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมโอเคเราก็เริ่มเดินทางเลยครับผมทางอะไรดีกว่านะ เอกก็เดินไวมากเลยนะทุกคน พอผมแค่ไปเข้าห้องน้ำแป๊บเดียวนะ พอเล่นเดินหายไปเลยนะ เดินไปเรื่อยๆเลยแล้วกัน ทางไหนวะเนี่ย ทางไหนก็ไม่รู้ทุกคน หัวลำโพงแบบ จากข้างล่างเขานี่ดังขึ้นมาอย่างข้างบนนี้นะ หาทางเหมือนเดิมหาไม่เจอนะทุกคน เสียงลำโพงก็ดังมากเลยนะ เพราะว่ามันมีงานอยู่แถวบ้านนะทุกคน เป็นงานเออ หาทางไม่เจอว่ะ เอกก็เดินไวมากเลยนะทุกคน พอตามก็ไม่ทันเลย ไม่รู้ว่าไปไหนนะ เดินตามทัน ตามทันหรือเปล่าก็ไม่รู้นะทุกคน ผมมา เอกไปทางไหนเราไม่รู้นะ เอกไปทางนู้นแล้วหรือเปล่านะทุกคน ตอนนี้ผมขึ้นมาไกลมากเลยนะ ไม่รู้ว่าเพื่อนเอกไปไหน เหมือนจะมาทางไม่ถูกนะทุกคน แต่ถ้าไม่มีทางไม่ถูกกันถ้าเรากลับไปเราก็ไม่น่าจะหลงนะเพราะเรากลับตามเสียงไปเลยนะทุกคน เสียงลำโพงข้างล่างหมู่บ้านเนี่ยทุกคน เหมือนผมจะได้ยินเสียงอะไรบางอย่างแล้วนะ ทุกคนผมเดินมาไกลมากนะตอนนี้ ก็ยังตามหาเอกไม่ไม่เจอนะเอกก็เดินไวมากนะ ก็เดินแบบไม่รออะไรเลยตอนนี้นะทุกคน เดินไกลมากเลยนะทุกคน แล้วผมขึ้นเขาแบบเรื่อยๆเลยนะ ก็ถ้าหาไม่เจอจริงๆก็ผมก็จะเดินลงไปเลยนะทุกคน เพราะถ้าเดินขึ้นไปนะคือถึงยอดเขาแน่นะทุกคน ถ้ายอดเขานี่ก็สูงมากด้วยนะทุกคน พอกว่าจะเจอทางเนี่ยผมต้องมุดอีกเยอะเมื่อกี้นี้ ผมก็เลยปิดกล้องไว้นะทุกคน โอ้ เดินขึ้น ผมเดินไปอีกสักพักนะถ้ายังไม่เจอจริงๆก็น่าจะต้องเดินกลับนะทุกคน ดูทุกคนผมเดินขึ้นมา คือสูงมากนะ ก็ทางเนี่ยผมเคยเดินเด็กๆนะไกลมากเลยตอนเด็กๆตอนเดินกับพ่อนะทุกคน เมื่อก่อนเนี่ยเขาหาหน่อไม้กันนะทุกคนต้นหน่อไม้พวกนี้เลยนะ เขาก็หากัน ตอนนี้ยังไม่ถึงหน้านะเพราะฝนไม่ตก ตอนเด็กก็ ลำบากมากเลยตอนเด็กๆเนี่ย ไม่เจอจริงๆนะทุกคน ผมว่า ผมว่าผมจะตัดใจแล้วนะ จะไม่ตามเอกไปแล้วนะทุกคน เดี๋ยว เดี๋ยวยิ่งตามเดี๋ยวยิ่งหลงนะทุกคนเดี๋ยวยิ่งตามเดี๋ยวยิ่งไม่เจอนี่ก็ อาจจะเป็นเรื่องได้นะ เซฟด้วยกันข้างบนนี่ก็ แค่ข้างบนนี่นะทุกคนถ้าไม่เจอก็จะกลับแล้วนะทุกคน ก็ ทุกคน เห็นไหมเห็นไหม เจอใครไม่รู้นะทุกคน เฮ้ยโจ โจโอ้โหโอ้โหโอ้โหมันรีคุแล มันรีคุแล เดี๋ยวสโกเฮีย ผมถามว่าเจอเอกไหมฮะ แต่เหมือนมันจะเดินหนีผมนะทุกคน เดี๋ยวสโกเฮีย ไอคนนี้เหมือนกับคนที่เอกแบบบอกว่ามันแปรพักเลยนะ ผมไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่า เดี๋ยวสโกเฮีย ฮะ คือเหมือนมันจะไม่รู้จักผมนะทุกคน เดี๋ยวสโกเชีย เหมือนมันจะไม่เห็นนะทุกคน แต่เหมือนจะมันถอยไปเรื่อยๆนะ ผมว่าไอ้คนนี้แหละมั้งที่เอกบอกว่ามันแปรพักนะทุกคนที่เอกเอา ข้าวมาให้กินตลอดนะแต่ วันนั้นก็มากับเอกนะทุกคนแต่มาแบบไม่เจอ มากับเอกรอบหนึ่งนะทุกคนกับผมเหมือนเลยก็มานะแต่มารอบนั้นไม่เจอนะมืดด้วยนะ ก็เหมือนจะมันจะไม่มานะทุกคน เดี๋ยวสโกเชีย น้ำมันรีคุแลนะ ผมก็ถามเขานะเขาจะไปไหนนะเดี๋ยวสโกเชีย เฮ้ยมันทำตัวเล็กๆ น้ำมันรีคุแล น้ำมันรีคุแล เกลโยอ่ะเกลโยนะ ว่ามันลึกลักแปลกๆนะทุกคน น้ำมันรีคุแล มันรีคุแล เกลองว่าเกลองเลยโยเกใครแล้วสะ ผมบอกมานี่มาผมบอกเขานะว่ามานี่มาคุยกันก่อน มาคุยกันก่อนนะทุกคน ก็ เกลองวะ แต่มาทำตัวลึกลักนั่นแหละผมไม่ค่อยไว้ใจมันเท่าไหร่ เกลอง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 ชินังทุยโย ผมบอกให้เขามานั่งคุยกันตรงนี้นะทุกคน เหมือนมันจะยังไม่กล้ามานะทุกคน ก็ไม่รู้ว่า อาจจะมีเพื่อนอยู่แถวนี้ก็ได้ทุกคนผมต้องดูนะ ผมก็ ต้องดูแต่เอกเนี่ยผมยังไม่เจอนะก็ตามเอกมาเพราะว่าผมท้องเสียครั้งแรกอะทุกคนตอนนี้ก็ยังท้องเสียอยู่เลยนะ ก็กาจะมาขึ้นมาแค่สุดนี่จะเจอมันพอดีนะทุกคน มารีคุแล มารีคุแล เกลองวะเลยเกลองเกลอง เกลองวะ เดี๋ยวมันใจคุแล มารีคุแล ว่ามึงนี่แหละมั้งหักหลังเพื่อนกูเหรอ ทุกคนทุกคนผมขอตั้งกล้องมานะเหมือนมันจะเจ็บนะทุกคน มาแล้วตรงนี้นะทุกคน คนตอนนี้ก็มาเสร็จเรียบร้อยนะทุกคน เพราะว่าเมื่อกี้นี้มาทำตัวลึกลักนะทุกคนเหมือนมันจะวิ่งหนีเหมือนมันไม่ยอมตอบผมนะ ผมก็เลย จุดระเบิดใส่เลยนะทุกคน ไม่รู้ว่าเพื่อนๆมันอยู่นี่หรือเปล่านะก็จะถามดูว่า เห็นเพื่อนเนี่ยเดยสโกเชีย ไม่ได้แล้วทุกคน เราจะไม่ปล่อยมันไว้เด็ดขาด เดยสโกเชีย คือมันเหลือทนจริงนะทุกคนเมื่อกี้มันกำลังจะเตรียมตัวหนีเลยนะทุกคน เหมือนจะมาเหมือนมันจะมาล่อผมหรือเปล่าไม่รู้ มันมามันจะมาล่อผมหรือว่าล่อเอกเปล่าไม่รู้นะแต่มันเห็นผมก่อนนะ เพราะผมเนี่ยไม่ไว้ใจพวกมันอยู่แล้วนะทุกคน ผมไม่ไว้ใจอยู่แล้วนะทุกคนแต่ไม่รู้ว่าเอกอยู่ไหนนะทุกคน ไม่รู้ว่าจะได้ยินเสียงอะไรวะ ของระเบิดผมหรือเปล่านะถ้าได้ยินเสียงก็น่าจะตามมานะเอกอะ แต่ผมว่าเอกน่าจะเดินไปไกลแล้วนะทุกคน ดูจากสถานที่เนี่ย เราดูทุกคน มัดไว้แน่นเลยนะผมจะมัดไว้อย่างนี้เลยนะ ก็รอตอนเราจะรอสักพักนะรอให้ เอกเพื่อเอกลงมานะทุกคนถ้าเอกลงมาก็เราก็จะแบบ ให้เอกมาคุยมานะเพราะว่าเราจับตัวมันได้นะ ก็แรกๆเอกจะพาผมมาหาไอ้คนนี้เลยนะทุกคน ก็เอกจะพาผมมาหาไอ้คนนี้แหละ แต่อยู่ดีก็ ผมท้องเสียเอกเลยบอกเดี๋ยวผมเอกเลยเดินจะขึ้นไปเดินรอขึ้นไปรอผมข้างบนนะไม่ไกลมากแต่ตอนนี้ผมยังหาเอกไม่เจอนะ ก็ถ้าได้ยินเสียงเอกนะตามผมมานะทุกคน จริงทุกคนเมื่อกี้นี้ก็มันเกือบจะวิ่งแล้วนะทุกคน ก็เลยมัดไว้ โอเคเดี๋ยวเรารอเอก เดี๋ยวเรารอเอกขึ้นมาไอ้ลงมาหาเราดีกว่านะเราจะรอสักพักถ้า ถ้าเอกไม่มาก็เราก็จะแบบ มัดมันทิ้งไว้ตรงนี้นะทุกคนมัดมันทิ้งไว้แล้วก็เราก็จะกลับไปนะทุกคนเพราะว่าถ้าอยู่ตรงนี้นานเพื่อนมันก็ได้ยินเสียงเหมือนกันนะระเบิดเนี่ยเพื่อนมันอาจจะตามมา อาจตามมาดูมันก็ได้นะทุกคนโอเคเดี๋ยวก็รอเอกนะทุกคนระหว่างรอเราก็ต้องถืออาวุธรอไว้ด้วยนะ รอเอกก่อนนะนี่ผมก็รอเอกมานานแล้วนะทุกคนเหมือนเอกก็ยัง ไม่ลงมาเลยนะทุกคน ผมก็รอแบบนานมากเลยนะ ไม่รู้ว่าเอกเนี่ยจะกลับไปหรือยังนะหรือว่าได้ยินเสียง ระ ระเบิดผมนะอาจจะคิดว่ากลุ่มโจรหรือว่าอาจจะเดินกลับไปแล้วก็หรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะทุกคน ตอนนี้เอกก็อยู่ไหนแล้วไม่รู้นะ ก็ไม่น่าแยกเลยนะก็ติดที่ผมท้องเสียด้วยนะทุกคน แต่ท้องเสียก็ต้องแลกมาด้วยนี่นะทุกคน ก็ต้องมาเจอไอ้นี่นะทุกคน ก็เดี๋ยวผม ไปหาดูแบบ เข้าไปคุยกับมันอีกสักรอบนะทุกคน พอคุยกับมันรอบนี้เสร็จก็ผมก็น่าจะเตรียมตัวกลับแล้วนะทุกคน ก็ต้องเตรียมตัวกลับแล้วเพราะว่าอยู่นานเนี่ยอันตรายเอาเปล่าๆนะทุกคน เรื่องสโกเชีย หน้าตาเป็นยังไงวะมึงเนี่ย โห หน้าตามึง มีลูกมีเมียเปล่าก็ไม่รู้นะทุกคนน้ำพุเฮีย อ๋อมันบอกว่าลูกมันมีนะทุกคน คือหน้าตาเนี่ยก็ดูอายุเยอะนะทุกคน แล้วบางคนเดินเนี่ยเอา เขาเรียกว่าอะไรวะ มึงหลอกเพื่อนกูเหรอ มึงหลอกแน่เลยกูไม่รู้ว่าเพื่อนมึงจะลงมาหรือเปล่านะทุกคน ต้องระวังไว้ด้วยนะต้องหามองซ้ายมองขวานะทุกคน ก็ ถ้าเพื่อนมันลงมาจะได้แบบถอยทันนะทุกคนเพราะว่า เพื่อนมันนะมีเยอะเหมือนกันนะทุกคน พอเมื่อกี้ผมได้ดูหน้ามันไปแล้วนะทุกคนหน้ามันก็มีหนวดมีเขานะทุกคน แก่มากเลยนะทุกคน คือมันไม่อยากให้เห็นหน้านะทุกคน ถ้าเห็นหน้ามันรู้เรื่องนะทุกคน เพื่อนเอกนะไปไหนแล้วไม่รู้เหมือนกันนะ ผมว่าผมต้องรีบกลับไปตรงที่มีสัญญาณเพื่อโทรหาเพื่อนเอกนะทุกคน เพราะว่าแถวนี้มันยังไม่มีนะเพราะมันอยู่ในหุบพอดีนะทุกคนมันอยู่ในหุบ มันอยู่ในหุบเลยสัญญาณสัญญาณเนี่ยสัญญาณโทรศัพท์มาไม่ถึง โอเค ผมว่าผมเตรียมตัวกลับเลยดีกว่านะทุกคนเพราะว่า ถ้าอยู่นานกว่านี้อาจจะเป็นอันตรายต่อผมได้นะทุกคนแต่เราไปหาที่แบบ มีสัญญาณเพื่อโทรหาเพื่อนเอกเลยนะ ดูนะทุกคนดูนี่ เราก็จะมัดมันไว้อย่างนี้นะ ก็เมื่อกี้ผมได้ทำการมัดให้มันแน่นกว่าเก่าแล้วนะทุกคนดูนี่ มัดแบบรัวๆเลยนะแบบ ให้แน่นเลย มัดไว้แบบให้ตรงนี้นะ เพราะว่าผมไม่น่ามันเอามันกลับได้นะทุกคนถ้าแบกมันกลับนะคือลำบากนะเพราะว่า ตอนทางขึ้นมาทุกคนก็เห็นนะว่ามันเป็นเขา เพราะไม่สามารถแบกมันลงไปได้นะทุกคน ถ้าแบกมันเนี่ยถ้าเอามันกลับมันต้องมัดมือมัดขานั้นเดี๋ยวมันเล่นตุกติกแทงข้างหลังผมเนี่ยอันตรายได้นะทุกคน ก็เนี่ยทุกคนผมก็ว่าผมจะไป กลับลงไปแล้วนะทุกคนพอไปหาสัญญาณก่อนนะโทรหาเอก โอเคเจอกันข้างล่างเลยครับผม เจอกันข้างล่างเลยนะ ครับทุกคนตอนนี้ผมก็ได้กลับมาที่ข้างบนหมู่บ้านนะทุกคนก็เมื่อกี้นี้ก็ได้แวะ ตรงที่สัญญาณนะทุกคนก่อนจะมาอันนี้นะทุกคนก่อนจะมาเปิดคลิปตรงนี้นะทุกคนก็แวะคุยกับเอกแล้วนะทุกคนเพราะว่า โทรหาเพราะว่าตอนขึ้นไปบนไม่เจอเอกนะเอกก็แบบหาผมเหมือนกันนะก็ต่างคนต่างหาก็เอกก็แบบว่ากลับมาถึงบ้านนะทุกคนผมก็ยังอยู่ข้างบนอยู่เลยเพราะว่าผมเดินน่าจะเดินเลยไปไกลเลยนะทุกคน ก็เท่าที่ผมบอกเพราะเอกเดินย้อนกลับมา เออเดินย้อนกลับมาด้วยนะเดินย้อนกลับมาหาผมอะไรทุกพวกนี้นะทุกคนก็ น่าจะเดิน ก็กลับมาเนี่ยก็ไกลมากส่วนไอ้โจรนั้นนะก็ผมก็มัดทิ้งไว้กับตรง ต้นไม้เลยนะเพราะว่าผมก็อาจจะชวนเรียกเพื่อนเอกไปอีกรอบนึงนะทุกคนเรียกเพื่อนเอกเพื่อไปดูมันอีกรอบนะตอนนี้ผมก็มัดมันไว้แน่เลยนะถ้าขึ้นไปเนี่ยถ้ามันยังอยู่แสดงว่าไม่มีใครมาช่วยมันนะแต่ถ้ามันไม่อยู่แสดงว่าเพื่อนมันเนี่ยได้มาช่วยมันไว้แล้วนะทุกคนก็ต้องดูกันอีกทีนะทุกคนเพื่อนเอกก็ได้กลับไปบ้านเรียบร้อยแล้วทุกคนผมก็ยังอยู่บนเขาอยู่เลยเพราะว่าคิดว่าเพื่อนเอกยังอยู่บนเขาก็เลยนั่งรอนะทุกคนก็ที่ไหนได้เพื่อนเอกก็หาผมเหมือนกันหาผมแบบตีย้อนลงมาจนกลับมาถึงบ้านแล้วนะผมก็ยังคิดว่าเอกอยู่ข้างบนผมก็เลยนั่งรอกัน ตอนนี้ก็กลับมาถึงบ้านก็ก็เป็นเป็นเวลาก็ประมาณห้าโมงหกเกือบหกโมงพอดีนะทุกคนก็ เจอกันที่ เดี๋ยวค่อยกลับไปเจอกับเอกที่บ้านนะค่อยไปเล่าให้เอกฟังอะไรพวกนี้ทุกคนก็ขอจะปิดคลิปไว้ตรงนี้นะทุกคนก็ก่อนจะจบคลิปนี้ก็ฝากคนหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม